ส่วนรัฐมนตรีมหาดไทยมท.1นายอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวานนี้ครับ ก็ร่วมให้การต้อนรับคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมฮะ เนี่ยก็คือ The Organization of Islamic Cooperation 12 ประเทศ ในกิจกรรมเสริมความเข้าใจและสานสัมพันธ์คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิม อันนี้ที่ยะลานะครับมท.1ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวาน
ค่ะ
ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองยะลาครับต้อนรับ คณะทูตผู้ร่วมกิจกรรมมีทั้งเอกอัครราชทูตบรูไนเอกอัครราชทูตอียิปต์เอกอัครราชทูตอิหร่านอุปทูตสถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียอุปทูตสถานอัครทูตมาลดีฟ
อืม
อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตไนจีเรีย รองหัวหน้าสำนักงานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียรองหัวหน้าสำนักงานสถานกงสุลใหญ่อุซเบกิสถาน
ค่ะ
แล้วเจ้าที่ฝ่ายไทยก็มีทั้งรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจทวีสอดส่องด้วยนะครับพันตำรวจโทวรรณพงศ์คชรัตน์นะท่านเป็นเลขาธิการสอบต.ฮะก็ร่วมให้การต้อนรับครับ นี่เมื่อวานนี้ฮะ ท่าน ทวีสอดส่องเนี่ยอยู่ประชาชาติ
อืม
นะส่วนคุณอนุทินภูมิใจไทยแต่ก็ร่วมงานกันในงานนี้ฮะในฐานะ รัฐบาลครับต้อนรับคณะทูตจาก12ประเทศฮะเข้าสู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้คุณอนุทินและคณะทูตหารือ ความท้าทายความร่วมมือร่วมกัน การส่งเสริม ให้พี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกันโดยเคารพในความแตกต่างหลากหลายตามหลักประชาธิปไตย หลักสิทธิมนุษยชนหลักนิติธรรม สู่การพัฒนาศักยภาพของประชาชนในพื้นที่ครับ นี่บรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ชื่นมื่นมาก แล้วก็มีการโพสต์ภาพนี้ นะนี่ภาพนี้ภาพที่ในแฟนเพจโพสต์ Welcome to Thailand นี่ ก็มีคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิม
ค่ะ
ไปที่ยะลาเมื่อวานนี้แล้วแน่นอนฮะก็มีการขับกล่อมฮะ โดยมท.1นะจับไมค์ขับกล่อมเพลงอะไร
I see trees
What a Wonderful World
green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see sky of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, What a wonderful world.
What a wonderful world ใช้ได้ไหม
เราต้องปรบมือสิเราฟังเสร็จฟังจบ
สู้คุณธนาธรได้ไหม
<laughs> พี่อย่าเอาไปเปรียบอย่างนี้ฟังก็ยังโอเคสบายสบาย
เอาก็ได้ศิลปินเล่นดนตรีด้วย
ใช่
อันนี้เล่นดนตรีด้วย โอ้โหบรรยากาศชื่นมื่นมากคือบรรยากาศแห่งสันติภาพ
ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและมีเสน่ห์กว่าสงครามแน่นอน
ใช่อันนี้สุข
และยิ่งเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกัน
ค่ะ
ในพื้นที่ของพี่น้องคนไทยเราที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่อันนี้สุขทั้งคนร้องคนฟังแต่อีกคนเนี่ยความสุขอยู่ที่คนร้องความทุกข์นี่อยู่ที่คนฟังนะ
นะ แล้วก็ อะไรหมายถึงคนอื่นใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็อันนี้มีทั้งสองพรรคนะลงไปนะประชาชาติภูมิใจไทยนะก็เป็นผู้ดำรงตำแหน่งในรัฐบาลทั้งคู่นะครับ
ค่ะ